โอเค มาดูต่อการประยุกต์ใช้ไอ้ตัวกฎของเกาส์ต่อนะครับคือผมพยายามจะยกตัวอย่างให้ดูหลายๆแบบเพื่อจะได้เราจะได้เข้าใจนะ สมมติว่ากรณีที่เป็นจุดประจุนะสมมติกรณีที่เป็นประจุ เรามีจุดประจุอยู่ตรงนี้นะครับ สมมติเป็นบวกมีขนาดบวก Q นะฮะทีนี้คืออย่างที่ผมบอกว่ากฎการใช้กฎของเกาส์เนี่ยมันจะหาสนามไฟฟ้าที่กรณีที่มันเป็น symmetrical เนี่ยมันจะง่ายสมมติว่าเราต้องการหาสนามไฟฟ้า ที่ระยะทางตรงนี้คือ r เนี่ย เป็น r รัศมีวงกลมเนี่ยที่จุด e เนี่ยเราจะหาว่า e เท่ากับเท่าไหร่ นะ จริงๆเราสามารถใช้กฎของตัว ของคูลอม law ได้นะจะจำได้ไหมครับกฎคูลอม law คือ E เนี่ยเท่ากับกรณีที่เป็น point charge ก็คือเท่ากับเท่าไหร่ครับ Q หารด้วย4 pi epsilon 0 r ยกกำลัง2 ar ใช่ไหม นะครับลองทีนี้ณจุดเนี้ยถ้าเราใช้วิธีของเกาส์อะจะเป็นลักษณะยังไงนะครับ การจะทำกฎของเกาส์คือกฎของเกาส์บอกว่า Q นะกฎของเกาส์บอกว่า Q ที่ประจุที่อยู่ภายใน จะเท่ากับ integrate closed surface d ds นะ ds นี้ต้องเป็น closed surface นะครับ ทีนี้ตัว d เนี่ยนะครับจริงๆ d กับ e ก็เหมือนกันเพราะว่าบริเวณตัวนี้มีค่าเป็น epsilon 0นะครับ เพราะนั้น d ก็คือจะเท่ากับ epsilon 0 e นะหรือ เราแปลงกลับก็คือ e เท่ากับ d หารด้วย epsilon 0 นั่นเองนะ เพราะฉะนั้นเราจะหา d เสร็จแล้วค่อยมาหา e ก็ได้นะครับกรณี epsilon 0 เพราะฉะนั้นกฎของเกาส์เริ่มต้นคือเราต้องสร้างอะไรครับ สร้างผิว นะผิวจริงๆต้องเป็นภาพสามมิตินะครับ ก็คือตรงนี้เป็นผิวเราจะเรียกว่าอะไรครับGauss surface นั่นเอง นะ ในที่นี้เนื่องจากมันเป็น ประจุเนี่ยที่เป็นจุดประจุเนี่ยทิศทางของไอ้ตัวฟลักซ์ที่มันพุ่งออกเนี่ยมันมีไปตามทิศทาง AR เท่านั้น เพราะฉะนั้นเราจะสร้างผิวที่เป็น AR เห็นไหม AR ตัวนี้ พอมันจะตั้งฉากกับตรงนี้พอดีนะกับพื้นที่ผิวตัวนี้พอดีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้กฎของเกาส์เราก็จะได้บอกอะไรครับ integrate d dot ds เท่ากับ q ที่อยู่ข้างใน enclosed นะ เพราะฉะนั้น d เนี่ยนะครับ จริงๆ d เนี่ยมันมีเฉพาะในทิศทาง d ก็คือตัว flux นั่นแหละ d คือจำนวน flux ที่พุ่งผ่านหารด้วยพื้นที่นะครับ ในที่นี้ที่มันพุ่งผ่านต้องเป็นทิศทางที่ตั้งฉาก ซึ่งมันมีเฉพาะ d ที่ตามอะไรครับ ตามแนว AR นะครับ แต่ที่นี้ผมอาจจะเขียนเป็น d นะครับ d ที่ตาม AR ก็ได้ก็คือ dr ก็ได้นะครับ แล้ว integrate closed surface ds นะ ทีนี้ ds เนี่ยถามว่าเท่ากับเท่าไหร่เราก็มาดูตัวนี้ ds เท่ากับอะไรครับในตาม AR ds ตัวนี้ก็เท่ากับอะไรครับ r คูณตัวนี้ก็คือมี 2 อันก็เป็น r กำลัง2 sin เซตา d เซตา d phi ทิศทางไหนครับทิศทาง AR เพราะ AR นี่ในทิศทางเดียวกัน dot กันมันก็จะได้อะไรครับได้ค่าสูงสุด ในที่นี้ผมทำเป็นสเกลาแล้วก็จะได้เป็น dr integrate 2ชั้นก็คือเซตาถ้าเราต้องการ close surface เซตาต้องครบก็คือเซตามันคือจากตรงนี้ถึงตรงนี้คือ0ถึง180หรือว่าพายนะครับ0ถึงพาย ส่วน phi ก็คือครบรอบตัวนี้0ถึงตรงนี้มาถึงนี่คือ2พายนะครับ จะเป็น0ถึง2พายนะครับก็เป็น r กำลัง2 sin เซตา d เซตา d phi นะครับ d phi นะซึ่งตรงนี้นะผมเขียนไว้แล้วนะ ตรงนี้ก็จะเท่ากับ q ที่ enclose เข้าไปนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรา integrate ออกมาได้อะไรครับ r ตัวนี้ไม่เกี่ยวกับใคร เป็น r กำลังสองมา integrate sin ได้อะไรครับ integrate sin ได้ลบ cos เซตาเซตาตั้งแต่0ถึงพาย phi ไม่มีตัวนั่นก็ได้เป็น phi ออกมา integrate จาก0ถึง2พายนะครับก็ได้ q enclose นะเพราะนั้นแทนค่าเข้าไป dr นะแล้วก็ r ยกกำลังสองนะครับ cos พายเป็นลบ1ก็เป็นบวก1ลบกับลบ1ก็เป็น2นั่นเองนะครับแล้วก็แทนค่า2พาย ลบ0นะ ตัวนี้ก็ได้เลยครับ2ตัวนี้ก็ได้2ก็เป็นเท่าไหร่ครับคูณกันก็จะกลายเป็น dr r กำลังสอง4พายนะครับ ซึ่งจริงๆเราจะพบว่าเนี้ยตรงนี้คือ4พาย r กำลังสองเนี่ยมันคืออะไรครับมันคือพื้นที่ ผิวของทรงกลม มันก็คืออะไรครับ4พาย r กำลังสองนั่นเองเห็นไหมครับเราสร้าง surface Gauss surface ตรงนี้เราก็จะได้พื้นที่ผิวตรงนี้เห็นไหมครับ ถ้าเป็นทรงกลมนะก็จะได้กับ4พาย r กำลังสอง เท่ากับ q enclose นะครับเพราะนั้น d ที่ r เนี่ยนะครับใน d ที่ r คือตำแหน่ง unit vector ไปตาม r คือเท่ากับ q หารด้วย4 พาย r กำลังสองเห็นไหมครับ ถ้านั้นต้องการทำเป็น e ตามแนวแกน r ก็เท่ากับอะไรครับ dr หารด้วย epsilon 0เห็นไหม q enclose หารด้วยอะไรครับ4 พาย epsilon 0คูณกับ r กำลังเห็นไหมครับมันจะเหมือนกับตัวกรณีใช้อะไรครับ คูลอมเลยถ้าเราต้องการเขียนให้เป็นเวกเตอร์เนื่องจากมันเป็น unit vector คือชี้ไปทางกราฟ r อย่างเดียวคือ e เพราะนั้น e เวกเตอร์ก็ได้เท่ากับอะไรครับ q รวมทั้งหมดคือ q enclose จริงๆมันเท่ากับ q นั่นแหละ นะครับเพราะว่าเรารวมทั้งหมด4 pi epsilon 0 r กำลัง2 ar ทิศทางนั่นเอง เห็นไหมครับ เราจะพบว่าเราจะใช้วิธีการของเกาส์เนี่ย ยิ่งกรณีที่มันเป็น symmetry แล้วเราเลือก surface มันได้ถูกต้องเนี่ย มันก็จะทำให้ ปัญหามันง่ายขึ้นนะครับ ทีนี้ผมลองยกตัวอย่างต่อ สมมุติว่า ไอ้ประจุตรงเนี้ยมันเป็น ประจุตรงเนี้ย นะครับ แทนที่จะเป็นจุดประจุมันก็เป็นทรงกลมนะ เป็น sphere นะครับ มีความหนาแน่นตรงเนี้ยนะครับ แทนที่จะเป็นประจุเดียวๆก็เป็น rho s แล้วกัน นะ rho s คือ จำนวนคูลอมต่อตารางเมตร นะครับ ถามว่าณจุดเนี้ยนะครับ จุดนี้เหมือนเดิม เราจะหา E มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ถ้าตรงนี้ห่างมา เป็นระยะทาง r นะ ก็เหมือนเดิมนะครับ เราจะทำกฎของเกาส์คือจำตัว หลักการของเกาส์คือว่าถ้าเรา ทำการเอา d dot ds เนี่ยแล้ว close surface ของมันเนี่ยครับ มันจะได้ประจุรวมทั้งหมด คือความหนาแน่นของฟลักซ์คูณกับพื้นที่ฟลักซ์น่ะรวมทั้งหมด ใน ผิวปิดเนี่ยมันจะได้ประจุที่อยู่ข้างในนั่นแหละ พูดง่ายๆนะครับ ทีนี้เราจะเอาประยุกต์ใช้ตัวนี้เราก็เริ่มต้นเราก็ต้องสร้างอะไรครับ ที่ผมบอกคือ surface ก็คืออะไรครับ ผิวของเกาขึ้นมาสร้างผิวของเกาเนื่องจากมันเป็นทรงกลมนะครับ แล้วก็สร้างออกมาขึ้นมาตรงนี้เป็นทรงกลม นะครับ เหมือนเดิมเพราะนั้น ds นะครับ ds ตาม unit vector ที่มันตั้งฉากมาตัวนี้คือมีตามเฉพาะ ar เพราะฉะนั้น ds ก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ r กำลังสอง sin theta d theta d phi ar เห็นไหม อันนี้มันเป็นเวกเตอร์อันนี้ก็เป็นเวกเตอร์ ทีนี้เพื่อความง่ายเห็นไหมครับ d มัน ตัวฟลักซ์เนี่ยมันพุ่งไปตามที่ทาง ar อยู่แล้ว เพราะนั้น ar ar ก็ได้ 1 เพราะนั้นตัวนี้ก็จะได้เป็นอะไรครับ ผมก็จะเขียนใหม่เป็น dr ดึงออกมานะครับ integrate นะ close surface ds นะครับ อันนี้ผมไม่เขียนเป็นเวกเตอร์แล้ว ก็จะเท่ากับ q enclose นะครับ ทีนี้ dr close surface จริงๆอ่ะ เหมือนมันเราถ้าเรา integrate เราก็จะได้ตัวเดิมเลยก็คือ4 pi r เพราะฉะนั้น ถามว่า close surface ตัวนี้คือระยะทางอะไรก็คือระยะทางคือ4 pi r กำลังสอง นะครับ4 pi r กำลังสองก็คือตัวใหญ่นะครับ ทีนี้เท่ากับ q enclose นะ ทีนี้ถามว่า q enclose เท่ากับเท่าไหร่ ถามว่า ในประจุเนี่ยของผิวตัวนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นะครับ เราจะพบว่าผิวประจุเนี่ยมันเท่ากับคูลอมต่อตารางเมตรนะครับ rho s ก็คือ จำนวนประจุ ต่อพื้นที่ใช่ไหมในที่นี้คือเป็นพื้นที่ผิวของทรงกลมรูปนี้สมมติว่าตัวนี้มีทรงกลมมีรัศมีคือ r นะครับ ผมถามว่าถ้าเพราะฉะนั้นประจุ ไอเนี่ยคือประจุ enclose ถามว่าเท่ากับเท่าไหร่ ก็คือต้องเอา rho s คูณกับพื้นที่ผิวใช่ไหม นะครับ เพราะฉะนั้นพื้นที่ผิวเท่ากับอะไรครับ พื้นที่ผิวของทรงกลมก็คืออะไร ก็คือ4 พาย r กำลังสองนะครับ เพราะนั้นประจุ enclose คืออะไรครับ ประจุ enclose ก็คือ4 พาย r กำลังสอง คูณกับอะไรครับ ความหนาแน่น ก็คือ rho s นั่นเอง เราก็เอาตัวนี้นะครับเข้าไปแทนในตัวนี้ เราก็จะได้เป็นอะไรครับ เราจะได้ว่า dr 4 พาย r ใหญ่ r ใหญ่คือระยะทางนะครับ r เล็กก็คือ รัศมีของทรงกลมที่มันบรรจุอันนี้อยู่ นะเราพบว่า 4s เนี่ยมันตัดกันได้นะครับ เพราะนั้น dr ที่ระยะทาง r ใหญ่นะ จริงๆถ้าจะเขียนให้ถูกต้องเป็น r ใหญ่แล้วกันนะ ระยะทาง r ใหญ่นะ ก็จะมีค่าเท่ากับ r r กำลังสองหารด้วย r ใหญ่กำลังสอง คูณกับ rho s นั่นเองนะครับ นะ หรือถ้าเราต้องการหา e ในตามแกน r ก็เท่ากับอะไรครับ ผมเอา r ดึงออกมาก็ได้ r เล็ก ยกกำลังสอง rho s นะครับ แล้วก็หารด้วยอะไรครับ e เท่ากับ d หารด้วย epsilon 0เพราะนั้นก็นี่ต้องหาร epsilon 0เข้าไป นะครับ ถ้าเราต้องการเขียนเป็นเวกเตอร์ เนื่องจากมันมีเฉพาะที่ทาง r ก็จะได้เท่ากับอะไรครับ r เล็กหารด้วย r ใหญ่นะครับ ยกกำลังสอง rho s epsilon 0แล้วก็อะไรครับ ar นั่นเอง นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการ ใช้กฎของเกาส์นะครับ เราจะพบว่ามันจะง่ายกว่าการใช้ ของคูลอม law เลยนะครับ โดยเฉพาะกรณีที่ผมบอกคือกรณีที่โครงสร้างที่มันเป็น symmetry นะครับ ก็จะง่ายง่ายง่ายกว่าเดิมค่อนข้างเยอะนะครับ จริงๆจริงๆผลสรุปตรงเนี้ยนะครับ ตรงเนี้ยมันจะเหมือนแบบการทดลองของ ฟาราเดย์จำได้ไหมครับ ฟาราเดย์ที่บอกว่ามีประจุอยู่ข้างในนะ แล้วเราเอาอะไรครอบไว้ข้างนอกนะครับ อันนี้คือ R อันนี้คือ R ใหญ่นะครับ เราก็จะได้ความหนาแน่นนะครับ แล้วหรือ เอาพูดความหนาแน่นก่อนก็ได้ความหนาแน่นของฟลักซ์เนี่ย มันจะไม่ขึ้นกับอะไรครับ วัสดุที่ใส่เข้าไปข้างในตรงนี้เห็นไหม epsilon 0มันจะไม่มีตัวแปรเลย แต่กรณีที่เราหาสนามไฟฟ้าเนี่ยนะครับ มันจะขึ้นกับตัววัสดุที่ใส่เข้าไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเจอบทท้ายๆบทหลังๆต่อไปนี้นะครับ คือว่า กรณีที่ตรงนี้มันไม่ใช่ free space นะ ที่มันไม่ใช่ free space นะครับ เช่นมันเป็น dielectric ค่าต่างๆเนี่ย ค่าตรงนี้ก็จะเป็น epsilon เข้าไป คือมันจะเป็น epsilon 0คูณกับ epsilon r อันนี้คือเป็นค่าของวัสดุ แต่ถ้าเราวัดปริมาณคือความหนาแน่นของมันเนี่ย มันจะไม่ขึ้นกับวัสดุของมันเลย นะครับ